สวัสดีครับผมการจาก ZoomCamera นะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยผมมาอยู่กันกับกระเป๋าซีรีส์ใหม่ครับจาก Nomatic Luma บอกไว้ก่อนเลยครับว่ากระเป๋าซีรีส์นี้เป็นกระเป๋ากล้องที่ผมเกลียดที่สุดเลย และผมเกลียดมันเพราะอะไร เดี๋ยวมาดูเหตุผลไปพร้อมกันครับ
ถึงผมจะไม่ชอบกระเป๋าใบนี้ แต่กระเป๋าใบนี้ กันน้ำกันฝน ไม่ต้องใช้ถุงกันฝนอีกต่อไป หากคุณเป็นคนชอบกระเป๋าสลิงนะครับ Nomatic Luma เก้า ลิตร และ สิบสอง ลิตร ตอบโจทย์คุณได้ด้วยตัวของสายที่สามารถปรับได้อย่างรวดเร็ว ระบบฝาปิดแบบ Full Open ครับ พร้อมระบบ Magnetic และสามารถหยิบกล้องเข้าและออกได้อย่างรวดเร็ว ตัวกระเป๋าเป็นวัสดุทรงแข็ง แข็งแรงทนทาน แข็งรอบด้านจริงๆ แล้วถ้าเกิดใครอยากได้อุปกรณ์แบบที่ผมเอามาใช้ถ่ายวิดีโอในคลิปนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมได้ถ่ายให้ดูไปเลย ผมใช้เป็น Canon อาร์ ห้า ซี นะครับ และอีกกล้องนึงก็คือเป็น Canon อาร์ ห้า เลนส์ทั้งสองตัวเป็นเลนส์ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด และก็ สิบห้า สามสิบห้า เอฟ สองจุดแปด นะครับผมใช้ร่วมกันกับไมค์ Rode Wireless Pro นะ ก็ให้เสียงสู้กับเสียงฝนแบบนี้เลยนะครับ เสียงเป็นยังไงภาพเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาดูกันได้นะ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอยากได้ก็สามารถไปจัดไปซื้อของซื้ออุปกรณ์ตามได้เลยนะครับ ที่ร้าน ZoomCamera นะ อย่าไปซื้อร้านอื่นนะครับผม
มาเริ่มกันด้วยที่ว่ากระเป๋าซีรีส์นี้นะครับกับซีรีส์ Luma เนี่ยมันคืออะไรนะครับกระเป๋าซีรีส์ Luma เนี่ยเป็นกระเป๋าจากแบรนด์ Nomatic ครับผมว่ากระเป๋าแบรนด์ Nomatic เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมนะครับหรูหรามีระดับผมว่ามันก็คือเหมือนเป็นแบรนด์ high-end แบรนด์หนึ่งนะครับของสายที่เป็นกระเป๋ากล้องนะครับก่อนหน้านี้นะครับ Nomatic เนี่ยได้มีกระเป๋ากล้องนะที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับแต่บางคนนะอาจจะไม่ชอบในซีรีส์พวกนั้นเพราะว่าขนาดที่ใหญ่น้ำหนักที่เยอะแล้วก็รูปร่างหน้าตาที่อาจจะไม่ได้ดูเป็นแบบกระเป๋าพกสะพายในเมืองไปทันเท่าไหร่นะครับตัวผมเองอ่ะผมมีใช้อยู่หนึ่งใบครับและนี่คือใบที่ผมใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับเป็นใบรุ่นซีรีส์ก่อนหน้านะครับก็จะเป็นสีดำในลักษณะแบบนี้เลย ผมชอบมันมากเลยนะ ด้วยความที่มันเป็นกระเป๋าแบบทรงแข็งนะครับ แล้วก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป แต่ก็ติดอยู่เหมือนกันตรงที่ว่าขนาดเนี่ยผมอยากได้ความจุเพิ่มเข้ามาอีกสักนิดนึง แปด ลิตรเนี่ยมันน้อยเกินไปหน่อย ในรอบนี้ทาง Nomatic เขาเลยได้ออกมาเป็นกระเป๋าที่มีความ casual มากขึ้นมินิมอลมากขึ้นนะครับ แล้วก็เข้าได้กับทุกเพศทุกวัย รวมถึงขนาดแล้วก็น้ำหนักที่ไม่หนักจนเกินไปนะครับ อย่างในซีรีส์ Luma นี้เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม แบบครับ แบบแรกเลยอันนี้ก็คือเป็นแบบ backpack สะพายหลังนะครับ อันนี้จะมีขนาดความจุอยู่ที่ สิบแปด ลิตรครับ สอง ใบนี้นะครับ จะเป็นรุ่นเล็กสุดก็เป็นรุ่นสลิงนะครับ จะมีความจุอยู่ เก้า ลิตร ใบสีเขียวนี้นะครับ ก็เป็นสลิงเหมือนกัน แต่จะเป็นรุ่นที่มีความจุ สิบสอง ลิตรครับผม ทั้งสองตัวนี้นะครับ จะมีความคล้ายกันเลย ก็จะแตกต่างกันในเรื่องของความสูงตัวกระเป๋าอะถ้าเกิดเห็นได้เลยคือตัวของ สิบสอง ลิตรนะครับจะสูงมากกว่าตัว เก้า ลิตรเนี่ยพอสมควรเลย แต่ในเรื่องของความหนาครับตัวของ เก้า ลิตร แล้วก็ สิบสอง ลิตรเนี่ยครับมันเท่ากันเลย อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของสายสะพายที่ตัวของ สิบสอง ลิตรเนี่ยเขาจะมีสายซับบ่านะครับเพื่อที่จะรองรับน้ำหนักนะ เพราะว่าตัวของ สิบสอง ลิตรเนี่ยเวลาใส่ของมันก็หนักกว่าอยู่แล้วนะ แต่ในตัวสายคาดเนี่ยครับทั้งตัว เก้า ลิตร แล้วก็ สิบสอง ลิตรเนี่ยเป็นสายเหมือนเข็มขัดนิรภัยเลย สีเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย มีเพียงรุ่นสีดำกับสีเทาอะครับที่จะได้สายคาดเป็นสีดำแบบนี้ ในเรื่องของสีอ่ะในรอบนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นชัดเลยนะครับว่าเขามีสีอื่นนอกจากสีดำแล้วก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่สีนะครับที่เขามีมาให้ก็คือเป็นสีเทาหินแบบนี้นะครับในเว็บเขาจะเรียกว่าเป็นสโตนนะครับแล้วก็สีดำแบบนี้นะก็จะเป็นดำทั้งกระเป๋าเลยนะครับผมและอีกสองสีใหม่ครับก็คือเป็นสีชาไทยอันนี้นะครับผมก็เรียกว่าเป็นชาไทยแล้วกันจริงๆในหน้าเว็บอ่ะเขาจะเรียกว่าเป็นสีสนิมแต่ผมรู้สึกว่าของจริงมันเหมือนชาไทยมากกว่าขอเรียกว่าเป็นน้องชาไทยแล้วกันนะผมแล้วก็อันนี้เป็นน้องชาเขียวครับสีของจริงอ่ะถ้าใครนึกไม่ออกเป็นสีแบบไหนก็เอ่ออารมณ์ประมาณชาเขียวนมอะครับเหมือนกันเลยผมว่าถ้าตัวที่น่าสนใจอ่ะถ้าในเรื่องสีนะผมว่าตัวของสีเขียวของชาเขียวเนี่ยกับสีชาไทยอ่ะเพราะว่ามันรู้สึกโดดเด่นอ่ะมากกว่ากระเป๋ากล้องในตัวใบอื่นดีนะครับผมอ่ะทีนี้ในเรื่องของฟังก์ชันว่าทำไมผมถึงไม่ชอบกระเป๋าใบนี้นะครับคือโดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบกระเป๋าทรงแข็งๆอยู่แล้วครับแต่ในรุ่นเนี้ยครับเขาตอบโจทย์เกินไปมันแข็งแบบอื้อ แข็งแข็งเกิน คือแข็งหมด ทุกด้านเลยอ่ะมันเป็นโครงลวดอะครับทั้งสี่ด้านแบบนี้เลยนะของช่องฝาอันนี้จะเป็นทั้งในตัวของ เก้า ลิตร แล้วก็ สิบสอง ลิตรเลยครับคือถ้าใครชอบทรงแข็งๆแล้วเป็นคิ้วแบบนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์เลยเพราะว่ามันแข็งมากๆแต่โดยส่วนตัวผมว่ามันแข็งไปนิดนึงพอเวลามันใส่กล้องที่มันใหญ่อะครับมีกระโหลกขึ้นมานิดนึงอะมันใส่ไม่ค่อยได้อย่างเนี้ยเป็น อาร์ ห้า ครับแล้วพอใส่ตัวของเคสเหล็กไปแล้วเนี่ยทำให้ตัวของฐานด้านล่างมันจะใหญ่ขึ้นมาใช่ไหมครับข้อเสียคือ <laughs> คือมันเสียบยากครับตัวเคสเนี่ยมันจะไปติดขอบลวดนะครับทำให้บางทีใส่ตรงกลางนิดนึงอ่ะมันถึงจะดันเข้าไปได้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือตัวฝาเนี่ยครับเขาจะมีติ่งแม่เหล็กแบบนี้เล็กๆมาให้นะครับเพื่อที่จะฝาปิดอย่างนี้นะครับคือพอเรารูดซิปออกมาหยิบกล้องมาใช้แล้วนะครับเราก็แค่ปิดฝาลงไปก่อนชั่วคราวยังไม่ต้องรูดซิปนะครับมันก็จะสามารถเปิดหยิบออกมาใช้ได้ด้านบนก็จะมีช่องซิปนะครับเป็นช่องเดียวแบบนี้แล้วก็แยกซ้ายแยกขวานะครับแยกเหมือนกันเลยทั้งในรุ่นของ เก้า ลิตร แล้วก็ สิบสอง ลิตรครับและอีกช่องนึงนะครับก็คือด้านบนอย่างนี้เป็นช่องกระเป๋าด้านบนเสริมมานะครับใส่อะไรได้ช่องนี้อย่างนี้ผมใช้เป็นตัว Samsung เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับเครื่องก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะก็ใส่เข้าไปในนี้ครับแล้วรูดซิปปิดได้ครับอันนี้ก็ทำได้ในทั้ง เก้า ลิตร แล้วก็สิบสอง ลิตรครับเหมือนกันเลยนะตัวด้านหน้านี้มันก็จะมีช่องแล้วก็แบ่งเป็นร่องๆมาไว้แบบนี้นะครับนี่เอานิ้วสอดได้สำหรับใช้กับอุปกรณ์เสริมของเขาก็คือเป็นสายคาดจะเป็นสายคาดยางยืดแบบนี้เวลาที่เพื่อนๆเอาไปใช้แล้วก็ติดเป็นขาตั้งกล้องอะไรแบบนี้แหละครับแต่ปัญหาที่ผมเจอคือในตอนแรกอะนะผมคิดว่าช่องเนี่ยมันน่าจะใส่เป็นตัวคาดของพวกกระเป๋า เสริมของช่างภาพได้ แต่พอจริงๆมันมันใส่ไม่ได้อะมันกว้างมันกว้างไม่พอนะครับในช่องนี้ตัวของช่องในกระเป๋าเนี่ยผมว่าตัว เก้า ลิตรกับ สิบสอง ลิตรอ่ะมันน้อยไปนิดนึง มันไม่ได้มีช่องเสริมอะไรเยอะมากนะครับ นอกจากช่องด้านบนแล้วก็ช่องตะข่ายด้านใน สอง ช่องเนี่ยก็ถ้าเกิดใครที่ต้องการใช้อันนี้ก็อาจจะหาเป็นกระเป๋าเสริมครับที่เป็นแบบเป็นเพาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยใส่เมมใส่แบตใส่สายชาร์จแล้วก็ยัดเข้าไปในนี้ได้ เพราะอย่างน้อยเขาก็ได้พื้นที่เสริมขึ้นมาเป็น เก้า ลิตรกับ สิบสอง ลิตรเนี่ยผมว่าก็ก็โอเค คือมันได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเยอะเลยนะครับ และอีกจุดหนึ่งครับที่ทำให้ผมไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่สำหรับตัวของ เก้า ลิตร แล้วก็ สิบสอง ลิตรนะครับ ก็คือในจุดของความที่ฝามันเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ขอบมันดันแข็งไปทั้งหมดเลย ทำให้เวลาเราใส่ของแล้วมันใหญ่เกินกว่าช่องกระเป๋าครับ เกิดสมมติเพื่อนๆใส่เลนส์ที่มันยาว แล้วตัวของช่องมองกล้องมันดันออกมาเงี้ยครับ มันจะปิดฝาไม่ได้ อ่ะ ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ เก้า ลิตรนะครับ แล้วสมมติเป็นตัวนี้ที่เป็นห้าสิบ หนึ่งจุดสอง จี เอ็ม นะครับ กับตัวของ เอ หกพันเจ็ดร้อย เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันจะยาวเกินขึ้นมาจากตัวกระเป๋า เอ่อ ถ้าเป็นในบางทีเนี่ยกระเป๋าทรงพวกนี้มันมักจะต้องยืดตัวเองได้อีกนิดนึงนะ แต่ตัวนี้ครับถ้าเกิดกล้องมันยืดขึ้นมาอย่างนี้สมมุตินะไม่สามารถปิดได้เลย คือเวลามันปิดอ่ะ <laughs> มันมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทำให้ผมไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในบางสถานการณ์อ่ะเราอาจจะคาดเดาไม่ได้ว่าเราไปเที่ยวแล้วเกิดจู่ๆอาจจะต้องใส่ของที่มันเยอะกว่าความจุในกระเป๋าที่มีอะครับ บางทีมันยืดออกมาเล็กน้อยมันก็ยังใช้งานได้ใช่ไหม แต่พอตัวเนี้ยมันยืดออกมาไม่ได้อีกแล้วอะครับ คือมีเท่าไหนก็ต้องใส่มาทันจัดสรรพื้นที่กันให้ดีนะ กลายเป็นจุดด้อยไปครับที่ทำให้ผมรู้สึกไม่ปลื้มเท่าไหร่สำหรับตัวของ เก้า ลิตรและ สิบสอง ลิตร อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ เก้า ลิตรนะ เวลาถ้าเกิด เก้า ลิตรเนี่ยใส่ตัวเลนส์นะครับ อย่างนี้เป็น ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ สองจุดแปด นะครับ จี เอ็ม ทู ใส่ไปได้แบบนี้เลยครับ มันจะยืดขึ้นมาด้านบนนิดหน่อยนะครับ อันเนี้ยยังสามารถปิดได้ ยังถือว่าไม่ยืดออกมาจนเยอะจนเกินไปนะครับ คือถ้าเกิดใส่ในตัว สิบสอง ลิตรเนี่ยสบายเลย อย่างนี้ผมใส่เป็น เอ หกพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมครับ กับตัวของ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง คือในไซส์เดียวกันถ้าเกิดเป็นพวก เอ เจ็ด ซี เอ เจ็ด ซี ทู อะไรเงี้ยก็ยังใส่ได้สบายเลยนะครับ ในกระเป๋าแบบนี้ก็ยังเหลือพื้นที่ได้อยู่นะ ด้านบนก็ใส่เป็นแบตเตอรี่ใส่ฟิลเตอร์อะไรพวกนี้ไปก็ได้ครับ ผมลืมพูดข้อดีไปเรื่องนึงนะครับของซีรีส์ Luma นะ ตัวผ้าของเขาเนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะ มันจะเป็นผ้าแบบ สากๆแบบนี้ครับ จะไม่ได้เป็นผ้าแบบลื่นๆ นิ่มๆนะครับ มันเป็นผ้าแบบโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเป็นผิวแบบ เก้าร้อยดี นะครับ แล้วก็มีการเคลือบกันน้ำมาเนี่ยทำให้ตัวกระเป๋านะครับ ทุกใบเลยของซีรีส์ Luma เนี่ยครับ มันสามารถกันน้ำได้โดยที่ตัวกระเป๋าเนี่ยไม่ต้องมีผ้าคลุมกันฝนนะครับ
ที่เขาบอกนะว่าตัว Nomatic Luma ของเขานะครับ เป็นผ้าแบบกันน้ำเนี่ย ผมได้เอามาจุ่มแช่น้ำฝนเนี่ยสักระยะหนึ่งแล้ว ก็อย่างที่ได้เห็นกันไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าข้างในเนี่ยเปียกหรือเปล่า จะกันน้ำได้อย่างที่เขาบอกเราไว้หรือเปล่านะครับผม อ่ะ เริ่มจากตัว สิบสอง ลิตรนะ เปียกชุ่มกันเลยทีเดียว เห็นไหม นี่ เดี๋ยวจะดูด้านในนะครับ เริ่มจากตัวช่องด้านบนก่อนเลย เปียกไหม แห้งสนิทนะครับ มาดูช่องด้านในกันดีกว่า ไม่ได้มีความเปียกชื้นอะไรเข้ามาด้านในเลยนะครับ แห้งสนิทเห็นไหม อาจจะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้แช่ไว้เยอะด้วยนะครับ แต่ตัวผ้าแบบเนี้ยอาจจะไม่ได้กันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ คือกันได้แหละ แต่อาจจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดอยู่นานๆแบบจุ่มแช่ลงไปอย่างเงี้ย ก็อาจจะกันไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เจอกับ ฝนตกในลักษณะแบบนี้ ถือว่าโอเค ผ่านมากๆ เนี่ยเห็นไหมน้ำไม่ได้ซึมเข้าไป ตัว backpack เนี่ยครับ ก็เป็นเหมือนกันเลยเห็นไหม น้ำไม่ได้ซึมเข้าไปเยอะมากนักนะครับ ถึงแม้ว่าจะ ตากฝนอยู่นานเลย มาดูที่ช่องด้านบนก่อนนะครับ ช่องที่โดนฝนมากที่สุดแห้งสนิทนะครับ อันนี้เปียกเพราะมือผมนะ นะ แห้งสนิทนะ ไม่เปียกเข้ามาด้านในนะครับ ถือว่าทำมาโอเคเลย สอบผ่านครับ สำหรับการเจอฝนตกแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องมีถุงกันฝนนะ
อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของรายละเอียดของตัวกระเป๋า backpack กันดีกว่า มาเริ่มที่ตัวช่องด้านข้างนี้เลยครับ ด้านข้างนี้น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของ Nomatic ที่เป็น backpack ไปแล้ว คือเป็นแม่เหล็กแบบนี้ครับ เวลาที่ไม่ใช้เนี่ยก็สามารถแปะลงไปเป็นแม่เหล็กแบบนี้ได้นะครับ มันสามารถใส่ขาตั้งกล้องก็ได้นะ แล้วก็สายคล้องที่เขาให้มาเนี่ยครับ คล้องไปกับตัวขาตั้งกล้องได้เลย แล้วก็ลูดรัดเอาไว้นะครับ นี่มันก็สามารถใส่ขวดน้ำแบบนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นขวดน้ำขนาด หกร้อย มิลลิลิตรนะครับผม ก็สามารถใส่ได้สบายๆเลย แต่ถ้าเกิดใหญ่กว่านี้อาจจะใส่ไม่ได้แล้วนะครับ ตัวสายสะพายกระเป๋าเนี่ยครับ ก็จะมีจุดคาดหน้าอกมาให้แบบนี้เลยนะครับ แต่ตัวคาดหน้าอกเนี่ยมันถอดออกไม่ได้ครับ ได้แค่ปรับระดับรูดขึ้นรูดลงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผม อันนี้ช่องด้านหลังสุดเป็นช่องใส่คอมพิวเตอร์นะครับ พวก MacBook Laptop อะไรพวกนี้ก็ใส่ในนี้ได้ มันลึกลงไปถึงข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็ช่อง Side Pocket ด้านบนแบบนี้นะครับ จะเหมือนกันเลยกับตัวของ เก้า ลิตร แล้วก็ สิบสอง ลิตรนะครับ ใส่มือถือลงไปได้นะครับ นี่ เครื่องใหญ่ๆเนี่ยก็ใส่ได้สบายๆเลย ใครจะใส่ power bank ใส่พาสปอร์ตก็ได้ครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเปิดแบบนี้ครับ เพื่อที่จะ access แบบนี้เข้าช่องใหญ่ด้านบน อันนี้จะใส่เสื้อผ้าใส่ของใส่หูฟังอะไรแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ช่องเก็บกล้องจริงๆเนี่ยจะสามารถเข้าได้สองช่องทางครับ คือช่องด้านข้างแบบนี้ หรือจะเป็นช่องแบบเปิด full access นะครับ ก็คือเปิดจากด้านหลัง เปิดออกมาเต็มๆอย่างนี้เลย ตัวของด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่องเล็กๆเนี่ยเป็นช่องตะข่ายนะครับ สามช่อง ก็จะเป็นซิป แบบแค่สองตัวแบบนี้นะครับ เอ๊ะ ด้านบนเนี่ยจะแยกช่องซ้ายขวานะครับ มีเย็บตรงกลางเอาไว้ ด้านล่างจะเป็นช่องเดียวกันนะครับ ตัว partition ด้านในนะครับ มันจะเหมือนกันเลยทั้งตัวของ เก้า ลิตร สิบสอง ลิตร แล้วก็ สิบแปด ลิตรที่เป็น backpack นะครับ คือเป็นลักษณะเดียวแบบนี้กันเลยนะ ก็จะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีความแข็งเนี่ยพอสมควร แล้วก็เป็นตีนตุ๊กแกติดมานะครับ ก็สามารถปรับรูปทรงได้หลากหลายเลย เพราะว่ามันจะมีส่วนหนึ่งอ่ะที่สามารถโค้งงอแบบนี้ได้ พอมันเป็นแบบ full access แบบนี้เราสามารถปรับด้านในแบบไหนก็ได้ตามลักษณะของการใช้งานของเราเลยนะครับ จะไม่ได้เหมือนตัวรุ่นใหญ่แหละที่เราต้องมาซื้อเป็น cube ด้านในแยกต่างหากนะครับ อันนี้ก็จะมี partition ด้านในมาให้เลย และในเรื่องของราคาครับ ราคามันจะไล่กันไปเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงแล้วกันเผื่อเพื่อนๆไปซื้อแล้วได้โปรโมชั่นมานะครับ ราคาโดย base พื้นฐานแล้วเนี่ยมันจะไล่ไปครับตั้งแต่ตัวของ เก้า ลิตรเนี่ยที่เป็นราคาสักประมาณ สี่พัน กลางๆนะครับ ไล่ไปจนถึงตัวใหญ่เนี่ยที่ประมาณสัก แปดพัน กว่าบาท ก็อยู่ในราคาของ rate กระเป๋าที่เป็นแบรนด์พรีเมียมทั่วๆไปเลยครับ
ก็ต้องยอมรับจริงๆเลยแหละว่าด้วยความที่เป็นกระเป๋าทรงแข็งของเขานะครับที่แข็งมากๆฝาด้านบนเนี่ยที่เป็นแบบ full open แบบนี้นะครับทำให้เวลาเราหยิบของใส่ของอ่ะมันง่ายมากเพราะว่าพอเราสะพายข้างอยู่แล้วเราเปิดออกมาครับมันเป็น full open แบบนี้เลยข้อดีก็คือมันหยิบของเข้าออกได้ง่ายครับอย่างอันเนี้ยที่เป็น อาร์ ห้า กับ สิบห้า สามสิบห้า สองจุดแปด ใช่ไหมครับมันใหญ่พอสมควรนะแต่พอเวลาใช้เนี่ยคือ นี่ใส่ง่าย หยิบง่ายครับ มันลดเวลาเราไปได้เยอะ แล้วก็มันสบายกว่ากระเป๋าสะพายข้างแบบอื่นที่เป็นการเปิดแล้วด้านบนไม่ได้ full open เป็นทรงแข็งแบบนี้เยอะครับ แล้วพอได้ฝาเป็นแบบ magnetic ด้วยอ่ะก็เปิดปิดง่ายรวดเร็วดี แต่ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าพอขอบมันอ่ะอาจจะแข็งเกินไปสักนิดนึง ถ้าเกิดว่าเราต้องใช้กล้องอะครับที่มันติดเคสติดเหล็กแล้วมันมีความสูงเพิ่มมาจากเดิมเนี่ยเราก็ต้อง <laughs> บิดๆทางๆกระเป๋านิดนึงนะ มันจะได้ใส่ลงไปง่ายแบบนี้นะครับ เพราะอย่างตอนแรกที่ผมหยิบกระเป๋ามาใช้เลยแม่งใส่ยากมาก คือมันมันดัน อาร์ ห้า ไม่ลงอ่ะ อาร์ ห้า ที่ติดตัวเคสของ Black Mamba ครับ มันใส่ไม่ลง แต่อันเนี้ยพอเราถ่างๆกระเป๋าไปสักพักนึงอ่ะ มันก็เริ่มที่จะอยู่ตัวครับ ใส่ได้เร็วขึ้นแบบนี้ รวมถึงตัวสายกระเป๋านะครับ ที่เอาจริงก็ปรับระยะได้ง่ายนะ ถ้าจะดึงขึ้นครับ ก็จากตัวกระเป๋าแบบนี้ แล้วดึงตัวเนี้ยขึ้นมาเลย หรือถ้าเกิดต้องการรูดลงครับ แค่จับตัวชิ้นพลาสติกเนี้ยแล้วรูดลงไปเลย อย่างนี้นะก็ถือว่าง่ายดี โอเค รวดเร็วดีเลยนะครับผม ถึงผมอาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ในบางจุด แต่มันก็จะเป็นในมุมความเห็นของผมเองนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Nomatic Luma ทั้งซีรีส์เนี่ยนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ว่าคิดเห็นแตกต่างจากผมยังไงนะ หรือถ้าเกิดใครอยากได้กระเป๋า Nomatic Luma นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เก้า ลิตร สิบสอง ลิตร หรือว่า สิบแปด ลิตร ที่เป็นแบบ backpack เนี่ย ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ที่ร้าน ZoomCamera ทุกสาขา ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือช่องทางออนไลน์นะครับ ถ้าเกิดเป็นในออนไลน์อย่างที่ผมได้บอกไปในหลายคลิปเลยนะว่าในหน้าเว็บเนี่ยมันมีเรื่องของโค้ดส่วนลดด้วย แค่กดสินค้าเข้าตะกร้า แล้วดูในหน้าตะกร้านะครับ มันก็จะมีโค้ดส่วนลดขึ้นมาเลย สามารถกดใช้จ่ายตังค์แล้วก็รอของกลับไปส่งบ้านได้เลยนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์ของพวกเรานะครับ อย่างที่ผมเนี่ยลงทุนมาตากฝนอย่างนี้ให้กับเพื่อนๆได้ดูเลยนะว่ากระเป๋ากล้อง Nomatic Luma เนี่ยมันกันน้ำได้จริงหรือเปล่า ยังไงฝากสนับสนุนคอนเทนต์ของพวกเรา ZoomCamera ด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการมาลงทุนตากแดดตากฝนรีวิวให้กับเพื่อนๆดูอย่างนี้ต่อไปนะครับผม